ปัจจุบันต้นตำรับอาหารชาววังของไทยได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของภูมิปัญญาไทย มีการถ่ายทอด เรียนรู้ ฝึกหัดจากคนรุ่นหนึ่งสู่คนรุ่นใหม่ สะท้อนให้เห็นถึงความประณีตงดงาม และละเมียดละไมของอาหารชาววัง ที่สั่งสมและสืบทอดกันมายาวนาน และเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของไทยที่จะพัฒนาประเทศให้เป็นผู้ผลิตอาหารป้อนตลาดโลก จึงจำเป็นต้องมีบุคลากรที่มีความรับผิดชอบและจรรยาบรรณที่ดี ด้านวิทยาศาสตร์การอาหาร เพื่อคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆ และสร้างนวัตกรรมการผลิตที่เหมาะสม ปลอดภัยต่อสภาพแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของมนุษย์ เพื่อนำเสนอสู่สายตาชาวโลกในฐานะวัฒนธรรมอาหารไทย สนับสนุนคนของพรุ่งนี้ให้เป็นผู้นำและนักนวัตกรรม โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา